พ่อก็รู้แต่ว่าเล่นแถวปากช่องนะ พ่อฉีดโบท็อกไม่ได้ดอกลูกเดี๋ยวมันจะบวมอีก ฉีดไม่ขึ้นแล้วล่ะลูก <laughs> เอ๊ะจะให้พ่อไปฉีดโบท็อกวะน่ะ ฉีดเดี๋ยวก็จะหล่อกว่าเก่าอีกเดี๋ยวยาก อ๋อต้อมไม่ได้อยู่จ้า ต้อมเขาไปธุระ เขาไม่อยู่ ขอบคุณมาก ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ฝนมันตกแต่แต่ว่าหยุดแล้วที่พ่ออยู่นี่นะ หยุดแล้วจ้ะ พอฝนหยุดพ่อก็มานั่งคุยด้วย เพราะว่าตอนฝนตกก็คุยไม่ได้เพราะอึ่งมันออกเสียงมันระงม นี่อันนี้ก็ฝนหยุดแล้วก็เลยคุยได้ ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้เนาะ <laughs> ไม่กล้าไปจับมันต้มดอกลูก นี่จะให้ไปจับอึ่งต้มเลยนะ <laughs> เออชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละ สู้ได้ไปต่อสู้ไปเนาะ ยังไงที่ให้ลูกให้หลานสร้างความบันเทิงให้กับคนดูได้ มีความสุขได้พ่อก็ก็ดีใจที่มีกำลังใจ ให้ลูกๆและหลาน สืบสานต่อกันไปเนาะ อืม อี พี สามนี่จัด รู้สึกว่าจะ จัดยิ่งใหญ่นะ ยิ่งใหญ่กว่า อีพี
ห้าร้อยห้าร้อย
หนึ่งอีพี สอง อืม
วันนี้ไปแสดงกับน้องไหมไม่ได้ไปหรอกค่ะ
อืมพอจะไปก็ไปไม่ถูกดอกลูกยังคิดแล้วคิดอีก
พ่อจ้างหนูอะจ้างค่าน้ำมันหนูหนูพาไป
กลัวไปไม่ถูก อืม
แต่ไปชั่วโมงเดียวแล้วกลับนะ
<laughs>
<laughs> ขับรถไปขับรถไปตามแล้ว
ยังไม่รู้สถานที่เขาเลยยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวว่าโผล่ไปจนได้เด้อ
เออคนข้าง
ช่องแค่ใกล้ๆ
คนข้างหลังนี่ลูกสาวคนโตพี่สาวน้องนูนน้องกิ๊กไม่ใช่ยายนางไม่ใช่
ทำไม เขาไม่ได้ถาม
เอาตอบไปก่อนไงเมื่อกี้เขา เออเขาคิดว่าเป็นยายนาง
ยังไม่มีใครถามเลยพ่อ
<laughs> เออเดี๋ยวเขาว่าเป็นยายนางนี่แหละ
เอาตาไปเก็บก่อนนะตอนเนี้ย ชอบกวน
ก็ให้ลูกสาวคนนี้แหละเขาดูแลร้านให้ตอนนี้เขาให้ทำแทนน้องสาวเขา ขอบคุณมาก
แล้วเส้นมันไม่ออกกลับนั่น
อ๋อเคยอยู่แถววัดสมอลายเหรอแถวซอยสมอลายอ๋อ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เล่นกลางดง
เล่นที่กลางดง
สูงเนินกับกลางดงก็จิ๊บจิ๊บแล้ววะตา
กลางดงก็เปิดเลยปักช่องไปนิดเดียว
จิ๊บ
ตรงนั้นแหละตรงที่มีข้าวโพดใหญ่ๆเขาเรียกฟาร์มอะไรนะอะไร
ไล่ข้าวโพดไล่สุวรรณ
เออนั่นแหละ ที่มีข้าวโพดใหญ่ๆแล้วมันพอเลยไปมันจะเป็นกลางดง
หนูพาพ่อไปตอนไหน
เอ้าที่ไป
ไปเล่นโปงลางแน่เลย
เออที่ไปงานโปงลางอ่ะ